สวัสดีค่ะ อู่รวมรักษ์พิษณุโลกนะคะ วันนี้ขอรีวิวค่ะ รถเกษตรพัฒนาช้างน้อยเทอร์โบนะคะ เป็นรถเกษตรพัฒนารุ่นขนาดเล็กสุดเลยนะคะ คันนี้น่าใช้งานมาก รถบิวนะคะ เทสรถก่อนส่งค่ะ คันนี้ไปเกาะคาลำปางนะคะ รถเกษตรพัฒนาช้างน้อยเทอร์โบค่ะ เป็นรถคันไทยนะคะ น่าใช้งานเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถเกี่ยวขนาดเล็กนะ ติดต่อสอบถามพูดคุยกับช่างน้องได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 081-686-2610 นะคะ หรือมาเที่ยวที่อู่นะ พิกัดอยู่ตรงสี่แยกดงประโดก ตำบลสมอแข อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ช้างน้อยเทอร์โบนะคะ อุ้มตัน2นะ ฝากติดตามผลงานอู่รวมรักพิษณุโลกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ